สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live Plus วันอาทิตย์ ตั้งแต่เมื่อวานครับเริ่มต้นก็คือ อ่านสามก๊ก ฉบับนักบริหาร ซึ่งเล่มใหญ่จริงๆนั่นคือเล่มนี้และผมก็เอามาจากเล่มนี้แหละครับ จะได้ฟังกันทุกวันวันหนึ่งก็ประมาณ20กว่านาทีไม่เกิน30นาทีฟังกันสบายๆตื่นเช้าขึ้นมาทำภารกิจอะไรอยู่ออกกำลังกายอยู่ หรือกำลังจิบกาแฟอยู่ฟังผมอ่านหนังสือดีๆให้ฟัง เชิญฟังเลยครับตอนต่อไปครับวันนี้ สามก๊กฉบับนักบริหาร ศาสตราจารย์เจริญ วัฒนศิลป์ ใครที่ไม่ได้อ่านสามก๊กฉบับนักบริหารอย่าริอ่านคิดการใด เล่าปีกวนอูเตียวหุย แม้จะทำงานตามอุดมการณ์สร้างคุณต่อแผ่นดิน แต่ก็ยังทำดีด้วยการอาศัยอยู่ภายใต้ร่มเงาของผู้อื่น จากเล่าเอียนเจ้าเมืองตุ้นกวน สามสหายเดินทางไปถึงเมืองเองชวน จูฮีนายทัพให้การต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี ขอร้องให้อยู่ช่วยกันปราบโจรโพกผ้าเหลือง สามพี่น้องเห็นจูฮีมีจิตใจดีก็รับคำ ออกเป็นทัพหน้าไปตีเตียวโป๊ น้องชายเตียวก๊กที่เมืองเอียงเซีย ระหว่างการสู้รบ เล่าปียิงเกาทันไปปักที่ไหล่เตียวโป๊ จนต้องพาทหารหนีเข้าเมือง และไม่ออกรบอีก แต่ในเวลาต่อมาไม่นาน ผู้คนในเมืองก่อขบฏ ลูกน้องทรยศนายลอบฆ่าเตียวโป๊แล้วตัดศีรษะส่งมาให้จูฮีกับ เล่าปี อาศัยกำลังฝีมือของสามสหายร่วมสาบาน จูฮีปราบโจรโพกผ้าเหลือง ที่เมืองอ้วนเซีย รวมทั้งอีก15หัวเมืองจนราบคาบ ได้รับความดีความชอบจากฮ่องเต้ ยกทัพกลับเมืองหลวงพร้อมกับนำเล่าปีกวนอูเตียวหุย ไปด้วยเพื่อถวายตัวต่อฮ่องเต้ที่ลกเอียง จูฮีได้รับแต่งตั้งเป็นแม่ทัพม้า มีตำแหน่งเฝ้า และเป็นเจ้าเมืองโฮ่หลำ ส่วนเล่าปีกวนอูเตียวหุยเป็นคนบ้านนอก ขาดเส้นสายคอยวิ่งเต้นภายใน ไม่มีใครทูลขอบำเหน็จความดี ที่พวกตนสร้างมา จึงถูกลบเลือนหายไป แต่ก็ทราบข่าวว่า โลติดพ้นโทษ มีแม่ทัพนายกองใจเป็นธรรม ที่ยังหลงเหลืออยู่บ้าง ช่วยกันยืนยันว่า โลติดไม่มีความผิดเหมือนดังที่ จูหงขันที ทูลกล่าวหา สามพี่น้องร่วมสาบานมองเห็นความเสื่อมโทรมเหลวแหลกในการบริหารงานราชสำนัก ทุกคนเริ่มจะถอดใจ เผอิญได้พบกับเตียวกิน ขุนนางฝ่ายใน ขี่เกวียนผ่านมา เล่าปีปรับทุกข์ให้ฟัง เตียวกินตกใจจึงรีบพาทั้งสามเข้าเฝ้า พบว่าเป็นความบกพร่องของขันทีทั้ง10ที่กีดกันมิได้นำความดีความชอบขึ้นกราบทูลพระเจ้าเลนเต้ จึงสั่งให้ปูนบำเหน็จเล่าปีไปเป็นเจ้าเมือง อันฮอกวน ส่วนกวนอูกับเตียวหุยมิได้โปรดว่าอย่างไร เส้นทางที่เล่าปีกว่าจะได้รับความดีความชอบ เป็นเส้นทางสายวิบาก ที่น้อยคนในยุค จะฟันฝ่าเข้าถึงได้ ถ้ามีเส้นสาย เงินทองโรยไปตามเส้นทางสายอำนาจ แม้มิได้ทำความดีความชอบอะไร ก็มีโอกาสเป็นขุนน้ำขุนนางกับเขาได้ เล่าปีปกครองประชาชนโดยธรรม ทำหน้าที่ด้วยความสัตย์ซื่อ แก้ไขปัญหาข้อพิพาทต่างๆของชาวบ้าน ที่เมืองฮอกวนอย่างเที่ยงธรรม แค่เดือนเดียวชาวเมืองก็ยกมือท่วมหัวสรรเสริญเล่าปีกันทั่วหน้า โดยมีกวนอูกับเตียวหุยคอยพิทักษ์ช่วยเหลืออยู่เคียงข้าง เล่าปีกินตำแหน่งเจ้าเมืองล่วงมาเพียง4 เดือน เงินในท้องพระคลังร่อยหรอ จึงมีพระบรมราชโองการตัดงบประมาณให้ลดจำนวนขุนนางฝ่ายทหารที่ครองตำแหน่งพลเรือนทั่วราชอาณาจักร เล่าปีไม่มีเส้นสายในเมืองหลวง เมื่อได้ข่าวก็แอบหวั่นใจอยู่ว่าอาจถูกปลดในครั้งนั้น ตกอิ้วขุนนางฝ่ายในเป็นข้าหลวงตรวจการตัดทอนขุนนางฝ่ายทหารตามพระราชโองการ ตกอิ้วมาถึงอันฮอกวน เล่าปีรู้ข่าวออกไปรับถึงนอกเมือง ตกอิ้ววางมาดขุนนางใหญ่โตแสดงกิริยาหยามเหยียดเล่าปี เวลาแจ้งข้อราชการใช้แส้ม้าชี้หน้าอย่างดูแคลน เตียวหุย จอมมุทะลุเห็นดังนั้นก็โกรธจัด แต่กัดฟันข่มใจไว้ เล่าปีรักษาอารมณ์เชิญตกอิ้วเข้าเมือง ให้การต้อนรับตามธรรมเนียม ตกอิ้วขึ้นนั่งในที่สูงของผู้ว่าการ เล่าปีลดตัวเองมายืนอยู่ข้างล่าง ตกอิ้วถามปูมหลังของเล่าปี พอรู้ว่าเป็นเชื้อพระวงศ์อยู่เมืองตุ้นกวน มีความชอบปราบจลาจลโจรโพกผ้าเหลือง 34 ถึง 35 ครั้ง จึงโปรดให้มาอยู่รักษาเมืองนี้ ตกอิ๋วตวาดว่า เจ้าบ้านนอกอวดคุยโต อวดอ้างเป็นเชื้อพระวงศ์ ที่ว่าออกรบตั้งหลายสิบครั้งดูสารรูปของเองแล้วไม่เหมือนสมกับที่ทำการศึก บัดนี้มีพระบรมราชโองการให้ข้ามาลดจำนวนผู้รักษาเมืองฝ่ายทหารลง เองจะคิดอ่านทำประการใด เล่าปีฟังคำแล้วมิได้ตอบ คำนับบอกลากลับไปที่พัก แล้วให้ปลัดเมืองมาพบ เล่ากิริยาท่าทางของตกอิ้วให้ฟัง ปลัดเมืองจึงว่าที่ตกอิ้ววางศักดาเช่นนั้น หาใช่อื่นใดไม่ เขาอยากจะเอาสินบนจากท่านเข้าพกตัวเอง เล่าปีถอนใจ จึงว่าข้าพเจ้ามาอยู่เมืองนี้ ท่านก็เห็นอยู่แล้วว่าข้าพเจ้ามิได้เบียดเบียนราษฎรแม้แต่ด้ายเส้นเดียว หรือเข็มเล่มหนึ่ง ก็มิเคย แล้วข้าพเจ้าจะหาสิ่งใดไปให้สินบนแก่ตกอิวได้ เห็นทีจะขัดสนเป็นแน่แท้ วันต่อมาตกอิวกำเริบหนัก เรียกเสมียนพนักงานมาขู่เข็นโบยตีบีบบังคับ ให้ใส่ไคล้เล่าปีข้อหาฉ้อราษฎร์บังหลวง กดขี่ประชาชน เล่าปีรู้ข่าว จะขอเข้าพบชี้แจงต่อตกอิ้วนายประตูไม่ยอมให้เข้าพบ เล่าปีมิรู้จะทำประการใด กลับมาที่พักด้วยความชอกช้ำใจ ฝ่ายเตียวหุยเห็นความอธรรมของตกอิ้ว มีความแค้นใจเสพสุรามึนเมา ขี่ม้ามาถึงประตูที่พัก ตกอิ้วเห็นคนเฒ่าคนแก่ประมาณ50 ถึง 60 คน ยืนร้องไห้ พอถามจึงทราบว่าตกอิ้วโบยตี เสมียนเมืองเพื่อให้ใส่ โทษ เล่าปี พวกเรามาร้องคัดค้านแต่นายประตูมิยอมให้เข้าไป เตียวหุยโกรธจัด ลงจากหลังม้า ผลักนายประตูที่มาขวางกระเด็นไป เห็นเสมียนถูกมัดมือเท้า ตกอิ้วนั่งขู่เข็นต่างๆนานา เตียวหุยมิรอช้าตรงเข้าจิกผมตกอิ้ว กระชากลากตัวออกมานอกถนน จับตกอิ้วผูกติดไว้กับหลักผูกม้า ร้องตวาดว่า ไอ้ขี้ช่อระยำหมา มึงรู้จักกูน้อยไป เตียวหุยว่าแล้วก็หักกิ่งสน ฟาดตกอิ้วไม่ยั้งมือจนเลือดโสมกาย เล่าปีกวนอูทราบข่าวรีบมาห้าม เตียวหุยจึงว่าไอ้ระยำเป็นขุนนางกังฉิน มันไม่ควรอยู่ให้หนัก แผ่นดิน กวนอูจึงว่าพวกเราอาสาแผ่นดินมาก็หลายครั้ง ได้รับความชอบก็เพียงตำแหน่งต่ำๆอ้ายขุนนางกังฉินยังมาหยาม ทำหยาบช้าข่มเหงดูหมิ่นเราอีก แผ่นดินนี้เหลวแหลก พุ่มไม้หนามหนาย่อมไม่เหมาะที่หงจะอาศัย เล่าปีเห็นด้วยจึงว่า เบื้องบนเป็นตัวอย่างเบื้องล่างจึงชอบทำตาม โทษฐานข่มเหงราษฎร ต้องกุดหัวทิ้งเสีย แต่นี่เราจะไว้ชีวิต ปัจนี้เราไม่พอใจอยู่รับราชการแล้ว ข้าหลวงขี้ช่อจงเอาตรานี้กลับไปเมืองด้วย ผู้จบเล่าปีถอดตราประจำตำแหน่งเจ้าเมืองออกจากคอแล้วคล้องไว้ที่ คอโต๊ะอิ้ว แล้วเล่าปีพาน้องชายทั้งสองกับพรรคพวกร่วมตายอีก20 คน หนีออกจากเมือง อันฮอกวน ท่ามกลางความอาลัยรักของราษฎร หมายมุ่งไปตายเอาดาบหน้า ขุนนางตกอิ้วที่ถูกเฆี่ยนตีจนอาบเลือดสะบักสะบอมก็ยังมิเข็ดหลาบ หาได้สำนึกในความชั่วของตัวเองไม่ รุดไปแจ้งความต่อผู้ว่าราชการมณฑลเต้งจิ๋ว สั่งให้ออกหมายจับบุคคลทั้งสามไปทั่วทุกหัวเมือง เล่าปีกวนอูเตียวหุย จึงมีคดีความอาญาติดตัว ตั้งแต่ตอนนั้น บทที่ 4 ตั้งเตา เผาขนหู ท่านมีอำนาจราชศักดิ์เต็มมือ ไฉนต้องใช้กำลังมากพ้นกับพวกขันที มีคนกล่าวว่าอำนาจเป็นเครื่องบั่นทอนความดีอย่างได้ผลและเร็วที่สุด คำกล่าวนี้เห็นได้อย่างชัดเจนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในท้ายยุคของพระเจ้าเลนเต้ ขั้วอำนาจทุกฝ่ายต่างแย่งชิงอำนาจ มัวเมากับอำนาจที่หลงพลัดเข้ามาในเส้นทางของตน อำนาจทำให้เกิดความหน้ามืด แม้ดวงอาทิตย์ส่องหน้ายังมองไม่เห็นแสง ปิดดวงตา ปิดสติปัญญา เห็นผิดเป็นชอบโดยไม่คิดถึงผลร้ายที่จะตามมา แม้กระทั่งครรลองที่จะนำไปสู่ความตกอับ รวมทั้งการสูญสิ้นทุกอย่าง ไร้แผ่นดินที่จะอยู่ หรือแม้แต่ชีวิตของตนเองก็ยังถูกมองข้าม ถึงคราวที่พระเจ้าเลนเต้ประชวรหนัก ยังมิทันสิ้นพระชน ได้เกิดการแข่งแย่งชิงอำนาจภายในราชสำนัก อำนาจถูกแบ่งออกเป็นสามขั้วใหญ่ ได้แก่กลุ่ม10ขันทีขั้วหนึ่ง กับแม่ทัพโฮจินพี่ชายของพระนางโฮเฮาอีกขั้วหนึ่ง แถมด้วยอีกขั้วหนึ่งคือตังไทเฮา พระราชชนนีของพระเจ้าเลนเต้ที่มาจากตระกูลสามัญชน อุ้มชูหองจูเหียบ หลานชายที่เกิดจากนางอองบิหยิน พระสนมเอกที่ถูกพระนางโฮเฮาลอบปลงพระชนด้วยยาพิษ พระนางโฮเฮาร่วมกับพี่ชาย แม่ทัพโฮจิน วางแผนยึดอำนาจเบ็ดเสร็จ พยายามให้หองจูเปียนบุตรชายของนางขึ้นเสวยราชย์อีกด้านหนึ่ง พระนางตังไทฮอต้องการให้หองจูเหียบหลานที่เกิดจากนางอองบิหยิน สนมเอกขึ้นเป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ ส่วนกลุ่ม10ขันทีคอยยุแย่ทั้งสองขั้ว ขั้วไหนชนะก็จะพลอยชนะด้วย แต่ค่อนเอนไปทางข้างดังตังไทเฮา เพราะไม่วางใจอิทธิพลแม่ทัพโฮจินที่เป็นพี่ชายของพระนางโฮเฮา ภายในราชสำนักบริหารราชการแผ่นดินเหลวแหลก ทุกขั้วหลงเชื่อคำยุยงของ10ขันที ที่ยืนอยู่บนฐานของการฉ้อราษฎร์บังหลวงทุกระดับ ใช้วิชามารในทุกเรื่อง โดยไม่เกรงกลัวต่อบาปบุญคุณโทษ ทำการที่ขัดกับคำสอนว่าด้วยจริยธรรม คุณธรรมกับศีลธรรมบ้านเมืองของศาสดาขงจื้อกับเล่าจื้อโดยสิ้นเชิง ภายใต้แม่ทัพโฮจิน มีนายทหารยังเติกหนุ่มสองคน คนหนึ่งชื่อโจโฉ อีกคนหนึ่งชื่ออ้วนเสี้ยว ทั้งสองรับราชการอยู่กับโฮจินในเมืองลกเอียง โจโฉเป็นชาวตำบลเจียวจิ้น มณฑลเจียงซู มีชื่อรองว่าเม่งเต็ก เดิมแซ่แฮหัว แต่เนื่องจากโจโกผู้บิดาเป็นลูกเลี้ยงของโจเถิง ขุนนางอยากมีแซ่ดัง เลยใช้แซ่แฮหัวแต่นั้นมา ส่วนอ้วนเซี่ยวเป็นชาวเหอหนาน ชื่อรองว่าเปิ่นชู เชื้อสายขุนนางเก่าถึง5ชั่วคน ทั้งสองคนนี้จะมีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้นำของทัพต่างๆที่สู้รบพุ่งกันในสมัยต่อมา โฮจินเหิมเกริมในอำนาจ รู้ความเละเทะของ10ขันทีในราชสำนัก แต่จนใจที่น้องสาวพระนางโฮเฮาคอยให้ท้ายกลุ่มขันที จึงทำการไม่ได้ถนัด อ้วนเสี้ยวแนะโฮจินให้กำจัด10ขันทีด้วยการทำพระราชโองการสั่งทัพหัวเมืองเข้าเมืองหลวง ให้ประกาศจะเอาตัว10ขันทีไปฆ่าเสีย โฮจินเห็นด้วย แต่โจโฉฉลาดหลักแหลมกว่า จึงทัดทานว่าการกำจัดพวกขันทีง่ายเสมือนหนึ่งพลิกฝ่ามือ แค่จับตัวหัวโจกส่งกรมพระธรรมนูญก็จบแล้วไฉนต้องเรียกทัพจากหัวเมืองมาวุ่นวาย โฮจินตวาดโจโฉว่าผู้น้อยอย่างเจ้าจะไปรู้อะไรกับงานใหญ่ โจโฉผิดใจนัก หุนหันออกจากที่ทำการพร้อมกับออกปากว่าบ้านเมืองจะฉิบหายก็เพราะโฮจินนี่แหละ เหตุการณ์แตกหักมาถึง เมื่อพระเจ้าเลนเต้สิ้นพระชนม์10ขันทีปกปิดข่าว คบคิดกันจะยกหองจูเหียบขึ้นสืบราชสมบัติ เพื่อตัดกำลังโฮจิน แต่โฮจินกับพวกรู้ทันแก้เกมด้วยการประกาศสถาปนาหองจูเปียนหลานชายขึ้นเป็นองค์ฮ่องเต้ ตั้งหองจูเหียบมาเป็นตันซิวอ๋อง ทั้งที่ยังอยู่ท่ามกลางพระราชพิธีปลงพระศพพระเจ้าเล่นเต้ โดยอ้างเหตุผลทางการเมืองว่าบัลลังก์ไม่อาจจะว่างฮ่องเต้ได้จึงริดรอนอำนาจของพระนางตังไทเฮา วันต่อมา พระนางโฮเฮากับโฮจินกำเริบถึงกับถอดยศนางตังไทเฮา อ้างว่าเป็นแค่เมียขุนนางชายแดน เมื่อสิ้นพระเจ้าเล่นเต้แล้วจึงมิควรพำนักอยู่ในพระราชวังต่อไป พระนางถูกขับไปอยู่เมืองเหอเจียนในมณฑลเหอเป่ย ต่อมาโฮจินส่งทหารไปบังคับให้นางตังไทเฮาดื่มยาพิษ จนตาย สิบขันทีแก้เกมวิ่งเข้าหาพระนางโฮเฮาให้ช่วยเจรจากับโฮจินพี่ชาย ด้วยการหักหลัง ปัดความผิดให้เกงหวนหัวหน้าขันทีที่วางแผน จะยกหองจูเหียบขึ้นเป็นฮ่องเต้พร้อมกับตัดศีรษะเกงหวนใส่ถาดมาถวายพระนางโฮเฮากับโฮจิน โฮจินใจอ่อน หลงเชื่อยกโทษให้พวกขันที โจโฉกับอ้วนเสี้ยวสองคนยังคงยืนกราน ว่าขันทีที่เหลือ จะเป็นเสี้ยนหนามร้ายกาจต่อแผ่นดิน ควรจะกำจัดเสีย เกงหวนเปรียบเหมือนต้นหญ้า ขันทีที่เหลือเปรียบเหมือนรากตายแต่ต้น รากก็จะงอกขึ้นแทน โฮจินสมุหนายกชะล่าใจ มิฟังคำทัดทาน แต่กลับยืนกรานที่จะให้กองทหารจากหัวเมืองเข้ามาปราบกลุ่มขันทีตามความคิดเดิมให้ได้ ขุนนางตงฉินน้อยใหญ่ต่างคัดค้านความคิดของโฮจิน ที่คิดจะนำทัพที่คุมโดยตั๋งโต๊ะเข้าเมืองหลวง บอกว่าตั๋งโต๊ะเป็นคนพ่ายศึก ตั๋งโต๊ะเสมือนเสือหิว ขืนให้เข้าเมืองมันจะกัดกินไม่เลือก ขุนนางอีกคนหนึ่งบอกว่าข้ารู้จักตั๋งโต๊ะดี คนผู้นี้หน้าเนื้อใจเสือ ถ้าให้เข้ามาจะต้องเป็นภัยแน่ โฮจินหาฟังคำทัดทานไม่มีคำสั่งให้ตันเหลิม เจ้ากรมอาลักษ์ร่างหนังสือให้ทัพหัวเมืองเข้าเมืองหลวงลกเอียง ตันหลิมยังทักท้วงว่า ท่านมิควรทำการอย่างหลับตา โบราณว่าคนที่ปิดตาจับนกกระจอกก็จะเสียแรงเปล่า ท่านมีอำนาจราชศักดิ์เต็มมือ ฉะไหนต้องใช้กำลังมากพ้นกับพวกขันที เสมอหนึ่งตั้งเตาผลขนหูเพียงเส้นเดียว การเรียกทัพหัวเมืองเข้าพระนคร เท่ากับไปเรียกคนกล้าหลายคนมาไว้แห่งเดียวกัน ต่างคนต่างคิด ต่างใช้อาวุธทำร้ายกันเพื่อแย่งความเป็นใหญ่ ภายภาคหน้าจะเสียหาย บ้านเมืองจะวุ่นวาย ไม่เป็นการ โฮจินตวาดกลับด้วยเสียงอันดังว่า ทำการใหญ่ขืนหวาดระแวงกันเช่นนี้ จะทำการใหญ่ได้อย่างไร พวกหนอนหนังสือคิดมากไม่เข้าเรื่อง ไม่ต้องมาพูดอีกแล้ว ในครานั้นขุนนางตงฉินหลายคนรวมทั้งโลติดได้คืนตราตั้งลาออกจากตำแหน่ง ขุนนาง ขันทีรวมกลุ่มคิดกำจัดโฮจิน ลูกคนขายหมู โดยรำพึงว่า หวังพึ่งภูผา ภูผาก็ล่ม หวังพึ่งคน คนก็ม้วย แล้วจะทำอย่างไรดี เตียวเหยียงขันทีอาวุโสจึงแนะว่า เมื่อลมเปลี่ยนทิศเราก็ต้องเบนหัวเรือ ทุกคนเฮโลเข้าไปประจบพระนางโฮเฮา ในขณะเดียวกัน ร่วมวางแผนลวงโฮจินมาฆ่าในวัง โดยปลอมพระราชเสาวนีพระนางโฮเฮาให้โฮจินเข้าเฝ้า โจโฉกับอ้วนเสี้ยวทัดทานอย่างไร โฮจินก็ไม่ฟัง บอกว่าน้องสาวตัวเองแท้ๆจะไม่ไว้ใจ ได้อย่างไร โจโฉกับอ้วนเสี้ยวยกกองทหารตามไป แต่ถูกห้ามเข้าในเขตพระราชสำนัก จึงได้แต่คอยทีอยู่นอกกำแพงวัง โฮจินจึงเข้าไป โดดเดี่ยว จึงถูกพวกขันทีรุมทำร้ายจนตาย โฮจินเสียทีถูกตัดศีรษะโยนออกมานอกกำแพงวัง โจโฉกับอ้วนเสี้ยวตัดสินใจ ยกกองทหารพังกำแพงวังบุกลุยเข้าไปฆ่าขันทีในเขตพระราชฐานจนสิ้น ใครที่ไร้หนวดไร้เครา ท่าทางนุ่มนิ่มจะถูกฆ่าตายหมด มีแต่เตียวเหยียงกับอีกสามขันทีหัวโจก ชิงตัว พาสองพระราชบุตรหองจูเปียนฮ่องเต้กับหองจูเหียบ เล็ดรอดหนีออกจากวัง โดยมีกองทหารของโจโฉกับอ้วนเสี้ยวตามล่าไปติดๆพอพลบค่ำเตียวเหยียงเห็นจวนตัวหนีไม่พ้น ก็โจรน้ำตาย ส่วนขันทีตวนกุยถูกอ้วนเสี้ยวฆ่าแล้วตัดเอาศีรษะ ผูกคอม้า พร้อมทั้งเชิญเสด็จองค์ฮ่องเต้ กับตันซิวอ๋องสองพระราชบุตรกลับเข้าเมืองหลวง ความชุลมุนวุ่นวายในราชสำนักไม่น่าจะเกิดขึ้น ถ้าพระเจ้าเลนเต้ ทรงตั้งอยู่ในขัตติยราชธรรม ทรงแต่งตั้งหองจูเปียนเป็นรัชทายาทตามราชประเพณี และไม่ปล่อยให้พวกสิบขันที และ พระมเหสีโฮเฮากับพระราชมารดา มาก้าวก่ายราชการแผ่นดิน ถ้าพระเจ้าเลนเต้ทรงยึดธรรมาภิบาลเป็นที่ตั้ง เตียวก๊กก็มิอาจก่อม็อบจนกลายเป็นกองกำลังกลุ่มโจรโพกผ้าเหลืองทำการจลาจล บนแผ่นดินได้ ติดตามครับสามก๊กยังจะมีต่อไปทุกวันตลอดเดือนนี้เพื่อท่านที่ฟังผมอ่านหนังสือดีๆ จะได้ติดตามสามก๊กอย่างสนุกถ้าหากไม่ได้ฟังตอนก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปฟังได้ตลอดเวลาครับเข้ามากด subscribe กดติดตาม Suthichai Live ใน YouTube แล้วก็ย้อน ไปฟัง ตอนไหนที่ฟังไม่ทัน ฟังแล้วชอบฟังซ้ำได้ตลอดเวลาติดตาม Suthichai Live 6:30 ตอนเช้าเสร็จ 9 โมง 10 โมง 5 โมงเย็น 1 ทุ่ม 2 ทุ่มและ 3 ทุ่มครับฉะนั้นตลอดวันข่าวร้อนๆข่าวใหญ่ๆวิเคราะห์สัมภาษณ์เล่าเบื้องหลังแต่เช้าๆอ่านหนังสือดีๆให้ฟังครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ